สายด่วน ใครอยากได้สายด่วนเข้ามาจ้ะ สายด่วนรัฐบาลนะครับด่วนๆนะเพื่อทุกคนเลยนะครับแนวทางสายด่วนด่วนๆเพื่อทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วย ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับ <coughs> ทักทายกันหน่อยเร็วทุกคนจ๋า ทักทายกันหน่อยครับทักทายกันหน่อย <laughs> ขอให้แต่ขอให้ปังนะครับ ปังปังปังปุริเย่ <coughs> บ่รู้ว่าสีนางใสพี่น้องนะครับแดด แดดช่วงเช้านี่แดดแห้งอีหลีนะครับ ช่วงเช้านี้แดดแดดแรงมาก เมื่อคืนนะครับผมได้ปล่อยเลขสายด่วนให้สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะสายด่วนมาเมื่อคืน นะครับสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยู่ในกลุ่มบอกเลยนะครับ เลขสายด่วนได้ก่อนแน่นอนนะครับสายด่วนนี่ผมส่งให้ก่อนนะครับส่งให้ก่อนแน่นอน นะครับสำหรับชุดสรุปนะครับผมก็สรุปให้ ในกลุ่มเหมือนกันนะครับเดี๋ยวสรุปให้ในกลุ่มเหมือนกันนะครับ รับรองว่าบ่มีขาดบ่มีเกินพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลนอยหรือลาวนะครับ <coughs> สวัสดีคุณเรนูครับ กินข้าวเช้ากันหรือยังจ๊ะสี่โมงครึ่งแล้ว <laughs> สี่โมงครึ่งแล้วกินข้าวเช้ากันหรือยังเนี่ย กินไป กินข้าวเช้าไปเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลย สวัสดีคุณน้อยครับ เลขซองมีใคร มีใครไม่ทันไหม เลขซองมีใครไม่ทันไหมครับเลขซอง ที่ผมถามนะครับคือบางคนอ่ะไม่ทันจริงๆนะครับ บางคนไม่ทันจริงๆผมก็อยาก อยากให้ทันนะครับอยากให้ทันอยากสรุปให้นะครับอยาก ให้แนวทางย้อนหลังให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ทันแนวทาง นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ทันแนวทาง อะไรก็ได้นะครับนะพิมพ์ขึ้นมานะครับพิมพ์ขึ้นมาว่าไม่ทันเดี๋ยวผมจะ เอาให้ดู นะครับนะวันนี้ผมรวบรวมแนวทางมาให้แล้ว นะครับเว้นแต่ทุกคนจะ อยากได้ไหม นะครับเว้นแต่ทุกคนอยากได้ไหมนะครับถ้าทุกคนอยากได้พิมพ์ขึ้นมาพร้อมกันนะครับไม่ทันเลขอะไรตรงไหนนะครับพิมพ์ขึ้นมา งวดก่อนนะครับรัฐบาลงวดก่อนผมให้ไปเป็นเลขชุดระวัง นะครับเป็นเลขชุดระวังผมให้ไปเป็น เก้าห้านะครับนะงวดที่มันแตกนะครับเก้าห้าเข้าเต็มๆตรงๆนะ นะครับสำหรับงวดนี้ผมก็ได้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขระวังใครไม่ทันพิมพ์ขึ้นมานะครับ แตกสามตัวตรงนะคะอาจารย์นะครับ จ้า <coughs> ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปรับแนวทางกัน ทุกคนฟังทางนี้ครับก่อนที่เราจะไปรับแนวทางกันนะครับ ผมขอฝาก ลิงก์ด้านล่างไว้หน่อยนะครับใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหน่อยนะครับนะก่อนที่เราจะไปรับแนวทางนะครับทุกคนช่วยกันจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้หน่อยนะครับสำหรับใครที่จิ้มแล้ว นะครับสำหรับใครที่จิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดแล้วนะครับพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา เดี๋ยวย้อนหลังให้ครับสำหรับคนที่ไม่ทัน หรือใครที่ทันนะครับ นะใครที่ไม่ทันตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมย้อนหลังให้ นะก่อนอื่นช่วยกันจิ้มลิงก์ด้านล่าง ที่ผมปักหมุดไว้ให้เยอะๆหน่อยนะครับ จิ้มเลยจ้ะ ไม่ทันจ้าไม่ทันตรงไหนเอ่ย เลขซองนะครับเลขซองก็ เลขซองก็ ก็มีมีเกือบทั้งหมดนะครับมีเกือบทั้งหมดทุกตัวนะครับ ถ้าได้เห็นเลขซองแล้วก็ เลขระวังก็อยู่ในนั้นนะครับเลขตัวเปิดเลขก่อนอั้นนะครับเลขตัวฟันตัวกันเลขสามตัวเลขหมัดเดียวนะครับอยู่ในเลขซองเกือบทั้งหมดนะครับเพียงแต่นะครับจะไม่มีเลขสายด่วนนะ เลขสายด่วน ให้แน่นอนนะครับเลขสายด่วนให้แน่นอนไลฟ์สดครั้งนี้นะครับตั้งใจที่จะมา แบ่งปันแนวทางสายด่วนให้ทุกคนนะครับใครพร้อมแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมา นะครับตัวกันเป็นเลขสี่จ้ะ ตัวกันเป็นเลขสี่นะครับชุดเจาะสี่นะครับชุดเจาะสี่ สี่ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด สี่ครับอันนี้คือชุดเจาะสี่จ้ะ ต่อไปเป็นเลขหมัดเดียว ต่อไปเป็นชุดเลขหมัดเดียวนะครับชุดเลขหมัดเดียวหกแปดแปดหกครับหกแปดแปดหกนะครับ <coughs> ใครชอบ ซื้อได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะ นะครับ หกแปดแปดหกนะครับสำหรับเลขหมัดเดียวใครชอบเอาไปกลับเล่นก็ได้นะครับหกแปดแปดหกเป็นเก้าแปดแปดเก้านะครับเล่นได้ตามนี้จ้ะ นะเล่นได้ตามนี้นะครับ ชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็เบิงนะครับเบิงไว้ก่อนพี่น้อง อ่ะต่อไปครับเลขสามตัวนะครับเจ็ดห้าแปดครับเจ็ดห้าแปด อ่าเจ็ดห้าแปดอันนี้คือเลขซองนะครับชุดเลขซองจ้ะ อ่า ตามนี้นะครับตามนี้แคปไว้เลย สรุปให้ครับ โอเค <laughs> ต่อไปเป็นเลขสายด่วนจ้ะ อ่ะ สายด่วนสิบหกพฤศจิกาสองห้าหกสี่นะครับ แมนครับแปดห้า แมนขึ้นคือเก่านะครับขึ้นคือเก่า <laughs> ขึ้นคือเก่าครับผมแมน อืม ถ้ามันดังน่ะเขาไม่กล้าเหมือนเดิมนะครับเขาบรับคือเก่า เฮงเฮงปังปังค่ะขอบคุณหลายๆค่ะโอเคครับคุณสมใจนะสำหรับสายด่วนนะครับใครไม่ทัน ใครไม่ทันสายด่วนอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ใครไม่ทันสายด่วนเดี๋ยวเปิดให้ดูตอนนี้เลย สายด่วนรัฐบาลประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ ตามนี้เด้อพี่น้องนะครับสายด่วน หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแคป เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปไว้ก่อน อ่าหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ อ่ะ สายด่วนนะครับสายด่วนดูกันชัดๆจ้ะหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับสายด่วน รัฐบาลประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับกลับเล่นได้กับหกหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งเล่นได้นะหกหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่ที่งบของแต่ละคนนะครับขึ้นอยู่ที่งบแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ทุกคนชอบหรือไม่นะครับ ผมเชื่อว่านะครับคันผู้ใดมากนะครับกลับเล่น กลับเล่นได้กลับนะครับถ้าใครชอบจริงๆนะครับชอบหกหนึ่งหนึ่งหกดูแล้ว ดูแล้วนะครับดูแล้วชอบดูแล้วน่าลงทุนนะครับจัดไปเลยนะครับหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ เล่นได้พี่น้อง นะครับแนะนำให้เล่นนะ อ่ะ นับหนึ่งถึงห้านะครับ นับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางแล้วจ้ะใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณมาเลยนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณมาจ้ะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า โอเคนะครับตามนี้เลยทุกคนจ๋า พิมพ์ขอบคุณจ้าพิมพ์ขอบคุณมาก็ได้นะครับทุกคน